สวัสดีค่ะน้องหญิง มาเที่ยวตลาดนะคะมาซื้อกับข้าวค่ะอยู่ตลาดหนองไผ่ ศิลานะคะของเทศบาลเมืองศิลาค่ะอยู่ในซอยค่ะซอยหนองไผ่นะคะน้องหญิงก็เลยถ่ายบรรยากาศยามค่ำคืนค่ะมาเห็นเมืองนะคะตลาดคนกะหลายอยู่ค่ะถือว่าเป็นตลาดใหญ่นะคะของถนนเส้นนี้ค่ะเดี๋ยวพาไปชมบรรยากาศค่ะ เธอฉันอยากกินต้ม เออ อย่าว่าเอาซื้อนี่คิดฮอดเขาอยู่
ก็ถ่ายรูปไปสิเห็นในนี้แล้วคิดถึงจังเลย
ไม่เอาเดี๋ยวฉันตาย เดี๋ยวเขาตื่นพอเขาตื่นปุ๊บเขาสิบ่อยากบอกกับฉันเขาจะเข้าใจบ่ ผู้ชายมันตื่น เนาะ
ซุปบะเขือเพิ่มปลาทู20 บาท ฉันหุงข้าวไปเด็
เออก็จะไม่ต้องซื้อข้าวไง หุงข้าวแล้วก็ไม่ต้องซื้อข้าวไงคะแต่ตอนนี้ เออ ตลาดศิลา เธอหุง เธอหุงข้าวเยอะหรือเปล่า เธอหุงข้าวเยอะหรือเปล่า โอ้ยอาหารไทย ว้าย อันนี้เป็นปลาทูแห้งนะคะ เป็นปลาทูแห้งค่ะ พริกดิบ
จะกินอาหารลาว
อ่ะ ฉันกินอาหารไทยล่ะ จะบาทแม่
20 บาทจ้ะ
20 บาท
ขอบคุณค่ะ อะอะไรอ่ะ
ฉันอาจารย์แล้วนะ ฉันจะกินเป็นปลาทูฉันจะกินกับผัก มาไปเรื่อยๆ
ไก่
จ่ายแล้วนะ
เหนียวทอดแล้ว
ฉันจ่ายแล้วนะ
ไก่ก็ของเธอใช่ไหม
เออ ว้าวก็ได้กินค่ะเนื้อแห้ง ไง ลำไยค่ะ3แห่ง นู่นทางออกนู่น
อ๋อนี่เป็นปลาทูมันเหรอฉันนึกว่าปลาทูสด
เคยกินเนื้อหรือเปล่า อ๋อนี่เหรอ มันไม่ใช่ มันไม่ใช่น้ำ กลับแล้วนะคะ น้องหญิงกลับแล้วค่ะมาเที่ยวอุ้ยสวยมากเลยดู แจ่มมากเลย โน่นไปแล้ว